สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft หนึ่งจุดเก้า Snapshot นะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาต่อกันใน Snapshot ต่อไป สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบสาม เอ บี ซี นะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย ก็ก่อนที่เราจะมาพูดถึงสิ่งก่อสร้างใหม่ใน Minecraft วันนี้นะครับ Generate Structure อันใหม่ เราก็จะมาดูเรื่องของ Command เล็กๆ น้อยๆกันก่อนนะครับ ก็ถ้าพูดถึง Command ใน Snapshot นี้นะครับ มันมีอะไรใหม่ มันก็มีเรื่องของ loot table เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าจะพูดถึง loot table ถ้าจะพูดถึง loot table เนี่ย มันคืออะไร มันก็คือข้อมูลที่ไมที่มันคือข้อมูลในเกมที่บอกว่า chest ต่างๆ ในเกมเนี่ย มันมีสามารถมีของอะไรอยู่ในนั้นได้บ้าง อย่างเช่น bonus chest สามารถเก็บของอะไรในนั้นได้บ้าง มีโอกาสเกิดไอเทมอะไรในนั้นได้บ้าง หรือว่าจะเป็น Dungeon Chest Mineshaft Chest หรือว่า chest อะไรต่างๆ ที่เป็นพวก loot chest พวกนั้นอ่ะมันก็จะมีข้อมูลเก็บหมดเลยไอ้ loot table อ่ะมันก็จะเก็บหมดเลยว่า แต่ละ chest เนี่ยมันมีโอกาสเกิดไอเทมอะไรบ้างกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ซึ่งคุณสามารถไปดูได้ครับ โดยการไปเข้า ไปเข้าอันนี้ครับเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ถ้าใครเล่น Minecraft มาเยอะนะครับ คุณคงรู้ดีเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ปุ๊บ แล้วเข้ามา minecraft versions แล้วก็มาที่ snapshot ตั้งแต่ สิบห้า ดับเบิลยู สี่สิบสาม เอ เป็นต้นไปนะครับ คุณสามารถเห็นนี้ได้แล้วก็คลิกเข้ามา คุณก็จะเห็นมีไฟล์ Java อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง คลิกขวาครับ เปิด with open with WinRAR คือผมไม่แน่ใจว่า WinZip มันใช้ได้เปล่า แต่ WinRAR ใช้ได้ เปิดด้วย WinRAR ครับ อย่าเปิดด้วย Java ที เอ็ม อันนี้มีไม่ทำอะไรไม่ได้ พอเราเปิดเข้ามานี้ปุ๊บ มันจะมีเข้ามาที่ Asset นะครับ Minecraft แล้วมันจะมีโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าโฟลเดอร์ loot tables อันนี้นี่เอง ซึ่งไอ้โฟลเดอร์ loot table อันเนี้ย ก็อย่างที่บอกมันเก็บข้อมูลว่าไอเทมต่างๆ อะไรมีโอกาสเกิดกี่เปอร์เซ็นต์บ้าง ซึ่งเราจะลากลงมาปุ๊บ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาลากแล้วก็เก็บเซฟเป็นไฟล์ คุณอาจจะลากเก็บไว้ที่อื่นก็ได้ แต่ว่าผมว่าลากไว้นี้แหละเดี๋ยวผมอัดวิดีโอนี้เสร็จ ผมก็ลบทิ้งเอง ในโฟลเดอร์ loot table นี้มันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีข้อมูลเก็บว่าแต่ละ chest แต่ละ loot chest มีโอกาสเกิดไอเทมอะไรได้บ้าง Entity แต่ละชนิดมีโอกาส drop ไอเทมอะไรได้บ้าง แล้วก็เรื่องของ gameplay ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีแต่ fishing อย่างเดียว ก็คือเวลาเราตกปลาแล้วเนี่ย เรามีโอกาสได้ปลาชนิดไหน หรือไอเทมชนิดไหนกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นี่เอง ทีนี้เราก็มาเริ่มดูกันก่อนเรื่องของ chest เราจะมาดูตัวอย่างอะไรบางอย่างกันหน่อยนะครับ มันจะเป็นไฟล์ .json json ซึ่ง เราจะเปิดยังไงดีเนี่ย ใช้โปรแกรมอะไรเปิดดี ใช้ Notepad ก็ได้ จะใช้ Notepad เปิดก็แล้วแต่ มันก็จะขึ้นมาคล้ายๆกับผม แต่ผมชอบเปิดด้วยโปรแกรม Notepad บวกๆนะครับ เพราะว่ามันมันพิมพ์โค้ดง่ายดี ผมก็จะเอาดูลองเลือกเอาว่า เอ้ย จะเอา chest ไหนดี สมมุติเอาจะมาดูอันแรกก่อนเลย เอ่อ เอ่อ bonus chest bonus chest ผู้ชมอาจจะบางคนอาจจะสงสัยว่า bonus chest คืออะไร มันก็คือ chest ที่ตอนเริ่มเกมเข้ามา ตอนที่สร้างเกมเข้ามาใหม่ๆ มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกว่าจะสร้าง bonus chest หรือเปล่า จะให้มี bonus chest ไหม ถ้ามีก็จะมี chest อันนั้นขึ้นมาให้ ซึ่งไอเทมในนั้นก็ง่ายๆ มีไม้ มีเครื่องมืออะไรเล็กๆน้อยๆ ก็ลองมาดูกัน เราจะมาเปิดด้วยโปรแกรม Notepad บวกๆนะครับ ปึ๊บ พอเราเปิดด้วยโปรแกรม Notepad บวกๆ คุณอาจจะเฮ้ย เออ มันก็มาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าคุณเปิด Notepad ก็จะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แหละ ซึ่งมันก็จะมี มันจะเป็นข้อความในภาษา JSON คือรูปแบบของข้อมูลมันเป็นรูปแบบ JSON คุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเขียนเป็นก็ได้ คุณก็เอาพอจะอ่านออกเท่านั้นเองว่า เฮ้ย มันอ่าน มันอ่านยังไง ซึ่งเรามาดูกัน สมมุติผมจะอ่าน เราสามารถเกิดไอเทมนี้ได้ สามารถมีไอเทม Stone Axe อยู่ในนี้ได้ โอกาสเกิด หนึ่ง สามารถเกิด Wooden Axe ได้ โอกาสเกิด สาม อะไรประมาณเนี้ย อ่า คือประมาณนี้แหละ ผมก็อ่านไม่ค่อยออก แต่ว่าคือเท่าที่ผมเข้าใจก็เป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีโอกาสเกิดเป็นอย่างนี้ คือที่อยากให้เข้าใจก็คือ เราสามารถดูได้ว่าแต่ละ chest เนี่ยมีโอกาสเกิดอะไร แล้วก็โอกาสเกิดแต่ละชนิดมันมากน้อยแค่ไหน ก็คือดูตรง weight ตรงนี้นี่แหละ เนี่ยมีโอกาสเกิด Stone Axe Wooden Axe Stone Pickaxe Wooden Pickaxe โอกาสเกิด Apple ต่อมาเราก็ลองมาดูโฟลเดอร์อื่นๆ อย่างเช่น อันนี้แล้วกัน Simple Dungeon ก็คือ Dungeon ธรรมดาแหละ ก็มีโอกาสเกิดอะไรบ้าง Saddle โอกาสเกิด ยี่สิบ อันนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าตัวเลขเยอะก็เยอะ ถือว่าเยอะไป ถ้าตัวเลขน้อยถือว่าน้อย ไม่รู้เปอร์เซ็นต์เปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ โอกาสเกิด Golden Apple สิบห้า Record สิบสาม ก็คือ ซี ดี ที่มีเพลงว่า สิบสาม Record Cat ก็คือ ซี ดี ที่เพลง Cat ไหนพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถไปดูได้ว่าแต่ละ chest เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอกาสเกิดอะไรได้บ้าง เสร็จแล้วดู Entity ก็ได้ ของ Creeper แล้วกัน เอาเอานี้กัน Wither Scale แล้วกัน โอกาสเกิดของ Wither Skeleton ได้แก่ Coal มีโอกาสเกิดด้วย อ่า แล้วก็มีโอกาสเกิด Bone แล้วก็มีถ้าเกิดตรงนี้มี condition ถ้าเกิดฆ่าโดย player นะ จะมีโอกาสเกิดมาไอ้ skull คือ Wither Skeleton Skull ที่เอาไปสร้าง Wither ต่อไปเนี่ย ก็เราก็ลองไปดู ผมก็อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่พอจะดูได้ว่า เฮ้ย มีโอกาสเกิดไอเทมอะไรบ้าง ส่วนในเรื่องของ fishing fish junk treasure คือมันจะมีการแยกจากแยกจากกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรามีมี enchantment ที่ Luck of the Sea เราก็อาจจะได้ treasure มากขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการได้ treasure ก็อาจจะมากขึ้นตามไปด้วย ก็คงไม่มีอะไรมาก แต่ทีเนี้ยพอเรารู้ว่ามันมีโฟลเดอร์นี้ใหม่เกิดขึ้น แล้วมันทำอะไรได้ เราก็จะกลับมาที่เกมครับ เราอาจจะมาดู เราอาจจะย้อนดูนี่ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้มี chest เราต้องการสร้าง chest ขึ้นมา ซึ่งใน chest เนี้ยมีไอเทมทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Dungeon Chest Simple Dungeon สมมุติ ผมก็จะเห็น เฮ้ย ก็จะสังเกตว่าไอเทมทุกชนิดนี้สามารถเกิดได้ใน Dungeon Chest ทั้งหมดเลย เฮ้ย ผมทำได้ไง ผมไม่ได้นั่งใส่ทีละช่องครับ ช่องแรก Rotten Flesh ช่องที่สองว่างนะ ช่องที่สาม Beetroot Seed ช่องที่สี่ String ไม่ใช่ครับ ถ้าผมกดคลิกอีกรอบนึง คุณก็จะเห็นว่า chest ก็เปลี่ยนไป คลิกอีกรอบนึง chest ก็เปลี่ยนไป นี่ก็เป็นการสั่งเป็นการแสดงให้เห็นว่า ไม่ใช่ว่ากดครั้งเดียวแล้วมันมันมารูปแบบเดียวทั้งหมด แต่ว่ามันจะสุ่มจากโอกาสที่ได้ Simple Dungeon ขึ้นมา ซึ่ง Command มันเป็นยังไงทำอย่างนี้ครับ คุณไม่รู้วิธีการใช้ set block ก็ไปดูได้ผมอยู่ใน playlist Minecraft Command ก็จะใช้ set block ผมก็จะ set block ไอ้ข้างบนอะบล็อกเหนือ command block แล้วก็ chest data value ศูนย์ replace แล้วไอ้ตรง data tag นี่แหละครับ ผมก็จะใส่ loot table colon แล้วก็ตรงเนี้ย จะมีเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ minecraft colon chest slash simple dungeon คือที่จริงโดยทั่วไปอ่ะ เราก็จะพิมพ์อย่างนี้ก่อน มีเครื่องหมายคำพูด เสร็จปุ๊บ my เราก็พิมพ์ใส่เข้าไป minecraft colon แล้วก็พิมพ์ simple dungeon ใส่เข้าไป chest slash simple dungeon ถามว่าทำไมต้องใส่ chest slash simple dungeon ทำไมไม่ใส่ simple dungeon เฉยๆเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนกับเป็นการแยกโฟลเดอร์ครับ เวลาเราเข้าสมมติเรามี loot เข้าโฟลเดอร์ loot table แล้วปุ๊บ มันก็จะบอกว่าให้เราเข้าโฟลเดอร์ chest ก่อน แล้วค่อยไปเข้าโฟลเดอร์ simple dungeon ทีนี้ถ้าผมอยากเปลี่ยนไม่เอา simple dungeon ละ ผมเอา spawn bonus chest Spawn bonus chest อ้าว แล้วผมลองเปิดใหม่ปุ๊บ คุณก็จะเห็นว่าไอเทมหลักทั้งหลายเนี่ย ก็จะเป็นไอเทมที่พบใน bonus chest ทั้งนั้นเลย สังเกตว่าไม้เต็มไปหมดเลย เพราะว่า ไม้พวกนี้มันไม่ค่อยเกิดใน Simple Dungeon อยู่แล้ว ผมอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็น chest ผมอาจจะเอา Entity มาใช้แทนได้ อย่างเช่นผมจะเอาไอที่ Witch แล้วกัน Witch ผมจะใช้ Entity แทน Entity ผมจำอ๋อ Entities ต้องเติม ies แล้วก็ Witch ปุ๊บ ก็จะมีโอกาสเกิด stick โอกาสเกิด gunpowder คือคือลองนึกภาพว่าเวลา witch มันตายปุ๊บ มันมีโอกาส drop ไอเทมแค่สองชิ้นเองมั้ง เวลา monster ตายอย่างเงี้ย มันมีโอกาส drop ไอเทมแค่ไม่กี่ชิ้นเอง ดังนั้นมันก็มีของอยู่ใน chest แค่นั้นแหละ เราอาจจะใช้ fishing ก็ได้ gameplay slash fishing slash treasure ก็ได้ แล้วแต่เลย แต่ทีนี้ปัญหาต่อมาก็คือ เราไม่รู้ว่า เราไม่สามารถล็อกได้ว่า chest แต่ละ chest เนี่ยมันไอเทมออกมาไม่เหมือนกัน บางทีเราจะสร้าง Adventure Map แล้ว Adventure Map นั้นอ่ะมัน มันมีการสุ่มไอเทมที่ไม่ต้องการที่คนสร้าง map เขาไม่ต้องการออกมา แล้วเราทำยังไง เท่าที่เห็นนะครับ คุณก็จะเห็นอยู่ว่าแต่ละครั้งที่ผมเปิดปุ๊บก็จะมีไอเทมแตกต่างกัน แต่ถ้าคุณถอยมาก่อนแล้ว เติมอันนี้เข้าไปครับคอมเอคอมมาแล้วก็ตามด้วย loot table seed colon แล้วก็เลขอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ แต่ว่าใส่ตัวเลขไปน่าจะดีสุดมั้ง เสร็จปุ๊บ ทุกๆครั้งที่เรากด button ปุ๊บ อ่ะจำภาพไว้นะครับ มี wheat อยู่ สาม ชิ้น มี wheat อยู่ สาม อัน saddle gunpowder อยู่ทั้งหมด แปด string อยู่ สาม bone อยู่ ห้า พอกดไปเข้าไปปุ๊บ เหมือนเดิมไหมครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะลบ chest นี้ทิ้งก็ได้ ลบ chest นี้ทิ้งแล้วก็เอาใหม่ปุ๊บ ก็จะสังเกตว่าไอเทมข้างในนั้นยังเหมือนเดิม ดังนั้นการใส่คำว่า loot table seed เข้าไปข้างหลังเนี่ย มันก็เหมือนกับการใส่ seed ตอนที่เราสร้างโลกนั่นแหละครับ หลักการเดียวกัน คือถ้า seed เดียวกัน มันก็จะมีไอเทมชนิดเดียวกัน การจัดเรียงเหมือนกันเลยใน chest นั้น โอเคนะครับสำหรับ loot table seed ทีนี้นะครับ เรื่องของ loot table มันไม่ได้ใช้ได้กับ chest เฉยๆ เราใช้สำหรับ monster drop ก็ได้ สมมติผมมีต้องการสร้าง creeper ที่เมื่อ creeper ตายเนี่ย เมื่อ creeper ตายแล้ว มันจะ drop ไอเทมที่อยู่ใน simple dungeon อืม คุณอาจจะสงสัยตรงนี้ข้างหลังไม่ต้องสนใจก่อน แต่ว่าหลักการก็คล้ายๆกับ a chest อันนั้นแหละ ก็คือ creeper เมื่อตายปุ๊บมันจะ drop chest simple dungeon ออกมา ดูซิมันจะเป็นยังไง creeper มาแล้วปุ๊บ คุณก็จะเห็นว่าไอเทมข้างในนั้นอะมีอะไรบ้าง มี string มี bread มี rotten flesh มีไอเนี้ย ซี ดี name tag coal horse armor พวกเนี้ยก็จะเห็นเลยว่าไอเทมพวกนั้นอะมันมาจาก simple dungeon อย่างแน่นอน มันไม่ drop gunpowder อะไรมาเลยอย่างที่ creeper มันเคย drop แต่มันจะ drop ไอเทมแปลกๆออกมาแทนครับ เอาไอเทมออกมาแทน ทีเนี้ย Death Loot Table Seed ก็จะหลักการคล้ายๆ หลักการเดียวกับไอ้สำหรับ chest อันนี้เลย ก็คือเหมือนกัน ถ้าเลขเดียวกัน seed เดียวกัน ก็จะมีของ drop ออกมาเหมือนกัน ถ้าคุณลองเอานี้ หนึ่งสามแปดสี่หนึ่งเก้าเจ็ด ที่ผมพิมพ์เมื่อกี้ สามแปดสี่หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วผมเอาไปใส่แทนในนี้ ปุ๊บ creeper ที่สร้างออกมาจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะสังเกตว่ามีไอเทมคล้ายๆกันเลยครับ มี bread มี wheat มี saddle bone gunpowder แล้วก็ string เหมือนไหมครับ เหมือนเลยครับ ดังนั้น loot table seed แล้วก็ death loot table seed สามารถแชร์กันได้ครับ เราสมมติเวลาเราต้องการจะทดสอบว่าอยากให้ creeper มัน drop ไอเทมอะไร เราก็อาจจะทดสอบกับ chest ก่อนก็ได้ จะได้ไม่ต้องมีไอเทมมากองที่พื้นอย่างนี้ รก โอเค ทีนี้ก็จบไปเรื่องของ death ไม่ใช่ death เอ่อ loot tables ก็เป็นค่อนข้างจะละเอียดนิดนึงนะครับ เพราะว่าแต่ว่าตอนสุดท้ายจะผมจะมีอธิบายทีหนึ่ง igloo อ่า ต่อมาก็คือ igloo แล้วนะครับ igloo ก็อย่างที่คุณเห็นเป็น structure เป็น generate structure ชนิดใหม่ใน Minecraft Snapshot หนึ่ง ห้า ดับเบิลยู สี่ สาม เอ ซึ่งโครงสร้างมันก็แบบนี้แหละครับ เป็นอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรมาก ก็มี snow มากอดเป็นก่อเป็นโครงสร้างบ้าน ใครเป็นคนสร้างเนี่ย ไม่สวยเลยเนี่ย ทีนี้พอเราเข้าไปปุ๊บ คุณก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้เลย มีมีเตียง มี furnace มี crafting table มี ice อยู่ข้างๆสองฝั่ง แล้วก็มี redstone torch แล้วก็มี carpet อยู่ข้างล่าง มีแค่นี้แหละ จบ แต่ก็ไม่ใช่อยู่อย่างนั้นเสมอไปครับ เพราะที่จริงแล้ว igloo มันมี สองเวอร์ชันครับ ก็คือเวอร์ชั่นที่มีชั้นใต้ดิน แล้วก็เวอร์ชั่นที่ไม่มีชั้นใต้ดิน อืมสองเวอร์ชันครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยไม่มีชั้นใต้ดิน ดูยังไงมีชั้นใต้ดินไหมก็เปิด carpet ออกมาประมาณสองบล็อกนี่แหละ เดี๋ยวมันจะมีบันไดลงไปเอง ชั้นใต้ดิน ซึ่งโครงสร้างชั้นใต้ดินอ่ะมันเป็นยังไงเหรอ ก็เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมา คือชั้นใต้ดินนะมันจะมีอย่างที่เห็นมีพวก stone brick ต่างๆ แล้วก็มีจะมีซอมบี้ villager แล้วก็ villager แล้วก็จะมีพวก chest เอ่อ loot chest ด้วย ซึ่ง loot chest เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีอะไรอยู่ข้างในนั้น เราก็มาดูกัน ผมก็ได้แก้นี้เรียบร้อยแล้ว เป็น loot table Minecraft chest igloo chest เพราะผมไม่สามารถหาอันนี้ได้จริงๆ ไม่สามารถหา igloo เวอร์ชันที่มีชั้นใต้ดินจริงๆ เพราะว่ามันหายาก <laughs> หายากมากปุ๊บ โอเค ก็จะสังเกตว่าข้างใน chest นั้นอะมีอะไรบ้าง โอกาสเกิดแอปเปิลมีโอกาสเกิด wheat rotten flesh coal golden apple จำไว้ดีครับ มีกี่อย่างแอปเปิลลองดูใหม่ครับ มีอะไร coal golden nugget แล้วก็ golden apple คุณจะอาจสังเกตอะไรบางอย่างว่า มันจะมีไอเทมอยู่อย่างนึงอะที่กดทีไรกดกี่ครั้งกี่ครั้ง มันก็ยังมีอยู่ในนั้น พอจะเดาออกยังครับ เป็นไอเทมที่ล้ำค่าด้วยครับ <laughs> มีการ spoil เป็นไอเทมที่ล้ำค่าด้วยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเทมธรรมดาที่ตกจากต้นไม้เฉยๆ <laughs> คงคงจะเข้าใจแล้วครับว่ามันคืออะไร ก็คือ Golden Apple อันนี้นี่เอง Golden Apple เนี่ย มันจะ spawn ในใน Dungeon ใน Igloo Chest ทุกครั้งเลย เพราะว่าอะไร คุณจะสังเกตว่ามันมีในชั้นใต้ดินของ Igloo เนี่ย มันจะมีอะไรบ้าง มี Golden Apple แน่นอนทุกครั้งที่เกิด แล้วก็ยังมี Villager แล้วก็มี Zombie Villager มันเป็นการใบ้ว่า เนี่ยนะ ถ้าเราเอา Golden Apple ไอ้ Golden Apple เนี่ย มันสามารถเอาไป cure Zombie Villager ให้กลายเป็น Villager ได้ คือปกติถ้าเกิดใคร ใครที่ไม่ดู YouTube เลย ไม่ค้นอินเทอร์เน็ตเลยเลย เล่นอย่างเดียว เล่นอย่างเดียว จะไม่รู้เลยว่า ไม่มีทางรู้เลยว่าเราสามารถ cure Zombie Villager ให้กลายเป็น Villager ธรรมดาได้ โดยการใช้ Potion of Weakness กับ Golden Apple ซึ่งอันนี้เป็นการ hint อะไรนิดๆหน่อยๆเองว่าเราสามารถ เราสามารถช่วยเหลือ Zombie Villager ได้ให้กลายเป็น Villager ธรรมดา เนี่ยแหละก็หลักการของ Igloo Chest ไอ้ข้างล่าง แต่ ยังไม่จบครับสำหรับ Igloo Chest ไอ้ Igloo Chest ชั้นใต้ดินอ่ะ คุณจะสังเกตนะครับว่าบล็อกที่มันต่อเติมเป็นกำแพงเนี้ย มันก็คือ stone brick crack stone brick mossy stone brick จะสังเกตว่าไอ้บล็อกพวกนั้นนะครับ สามารถมี silver fish เข้าไปข้างในนั้นได้ ดังนั้นคุณก็ต้องระวังในการทุบบล็อกเหมือนกับ stronghold เลย เพราะว่า stronghold ทั้ง stronghold ทั้ง igloo ก็ต้องระวัง silverfish ทั้งหมด ระวังดีๆนะครับ ก็ลองไปดูแล้วกันว่ามันมีจริงไหม อาจจะหายากนิดนึง ถ้าเกิดคุณโชคดี อาจจะหาง่ายถ้าคุณโชคร้าย ก็ลองไปดูกันได้ครับ ทีนี้อัปเดตต่อมาสำหรับ snapshot นี้ก็คือเรื่องของ เอฟ สาม ก็คือมีการ remove เอฟ สาม เอส คือปกติ snapshot ก่อนๆ Minecraft เวอร์ชันก่อนๆ ถ้ากดเราเรากด เอฟ สาม ค้างไว้ แล้วกดตัว S มันจะสามารถ reset เสียงได้ refresh เสียงให้เป็นไปตาม texture pack แต่เวอร์ชันนี้มันเปลี่ยนใหม่ มันไม่ มันลบทิ้งครับ แล้วมันเปลี่ยนเป็น เอฟ สาม T แทน ก็คือกด เอฟ สาม ค้างไว้แล้วกดตัว T มันจะ refresh texture pack ของเราทั้งหมดเลยครับ เนี่ยทั้งโลก ซึ่งมันอาจจะช้านิดนึงสำหรับคอมผม เพราะว่าคอมผมสเปคมันก็ไม่ได้สูงมากครับ อ่า มันก็จะมีเขียนว่า debug reload resource pack ก็คือมันอาจจะมีสำหรับคนที่ test พวก resource pack อยู่อะ texture pack อย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องมีการ refresh อยู่เรื่อยๆ ก็จะใช้วิธีนี้แหละในการ refresh คือ F เอฟ สาม ค้างไว้แล้วกดตัว T มีอะไรอีก เอฟ สาม S เอฟ สาม F ดิ ตอนนี้ video setting render distance ของผมคือ สิบ ถ้าผมกด เอฟ สาม ค้างไว้แล้วกด F ผมจะเพิ่ม render distance จาก สิบ เป็น สิบเอ็ด กดอีกทีนึงจะเพิ่มเป็น สิบสอง อีกทีเป็น สิบสาม แต่ถ้าคุณต้องการลด คุณก็กด เอฟ สาม shift ค้างไว้ แล้วค่อยกด F ทีเนี้ย render distance ก็จะลดลง ลดลงทีละหนึ่งอ่ามีอะไรอีก ก็สำหรับ เอฟ สาม ก็จบ ต่อมาคือเรื่องของ stronghold ก็คือเมื่อก่อน stronghold มี สาม อันต่อ world หนึ่ง world เท่านั้น แต่เดี๋ยวนี้มีการเพิ่มจาก สาม สาม stronghold ต่อ world เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด stronghold ต่อ world ครับ ดีใจด้วยครับ คุณสามารถไป <laughs> ไป The End ได้หลายทางมากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ game mode ถ้าคุณเลือกคลิปพิมพ์ game mode เข้าไป เมื่อก่อนเวลาเราพิมพ์ game mode ศูนย์ game mode หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย มันก็จะมีเมื่อก่อนจะมีเขียนแค่ว่า your game mode has been updated แค่นี้เอง ไม่มี to ไม่มี to creative mode ไม่มี to survival อย่างนี้นะครับ แต่สำหรับอัปเดตนี้ก็มีการอัปเดตว่า มีเขียนไว้ข้างหลังว่า เปลี่ยน game mode ไปเป็น game mode อะไร อย่างถ้า game mode ศูนย์ก็จะมีเขียนว่าตอนนี้เปลี่ยน game mode เป็น survival แล้วนะครับ game mode สามก็มีเขียนว่าตอนนี้เปลี่ยน game mode เป็น spectator แล้วนะ ก็ดีขึ้น แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของ Frost Walker สำหรับใครที่เคยดู YouTube เวอร์ชันเก่าๆนะครับ ไอ้ snapshot ที่แล้วอ่ะ หนึ่งห้า ดับเบิลยู สี่สอง เอ คุณอาจจะเคยรู้มาว่า ถ้าน้ำไหลเนี่ย สมมุติถ้าน้ำไหลเนี่ย water สมมุติว่าน้ำไม่นิ่ง เนี่ย น้ำมันไม่นิ่ง อย่างเนี้ย ถ้าเกิดน้ำไม่นิ่ง แล้วเราเอา Frost Walker ไปเดินผ่าน เราจะสามารถสร้างน้ำอีก สร้าง water source block ได้อีกบล็อกหนึ่ง ได้บล็อกมากกว่าหนึ่งบล็อก ซึ่งทำจะทำให้ Frost Walker เป็นตัวที่สร้างน้ำ Infinity ได้ จากน้ำเพียงแค่บล็อกเดียว แต่มันก็อัปเดตใหม่ครับสำหรับ snapshot นี้ไม่แล้วครับ Frost Walker จะไม่ทำงานกับน้ำไหลแล้ว มันจะทำงานได้กับบล็อกน้ำแค่บล็อกนี้บล็อกเดียว บล็อกอื่นมันจะไม่ทำงานละ อุ้ยอะแล้วก็สำหรับ คุณอาจจะสังเกตมานานแล้ว มุมบนมุมล่างขวานี่คืออะไร Footstep ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา วางบล็อกทีไรก็ วางบล็อกทุบบล็อก หรือว่ามีอะไรก็ตาม อยู่ตามอยู่ในโลกนี้ มีอะไรก็ตามอยู่ในโลกใบนี้ ก็จะมีขึ้นมาข้างล่าง มุมพวกมุมล่างขวานี่หมดเลย มุมล่างขวานี่ก็เป็นการช่วยเหลือคนที่พิการทางการได้ยินนะครับ หรือว่าเป็นใบ้ ก็คือ เนี่ยมุมล่างขวาก็จะมีบอกว่า เสียงมันมาทางไหน เพื่อเป็นการป้องกันสมมติมี creeper เป็นด้านหลังมาทางด้านหลัง มันก็จะมีลูกศรชี้ว่าเฮ้ยมี creeper มาด้านหลังด้านซ้ายนะ ให้คุณรีบหันไปปุ๊บแล้วก็ไปตี creeper ซะเลย อะไรเงี้ยก็เป็นการช่วยเหลือคนพิการทางการได้ยินนะครับ ก็จบลงไปกับ snapshot หนึ่งห้า ดับเบิลยู สี่สาม เอ B และ C นะครับ ก็ snapshot สำหรับอัปเดต Minecraft หนึ่งจุดเก้า ก็คงใกล้จบแล้วครับ สี่ หนึ่งห้า ดับเบิลยู สี่สี่ ก็คงเป็น เป็น snapshot ท้ายๆละที่มีการอัปเดต ที่มีการอัปเดตฟีเจอร์อย่างอย่างหนักๆนะครับ ซึ่ง หนึ่งห้า ดับเบิลยู สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด เนี่ยก็ไม่มีอะไรอัปเดตหนักๆละ ก็คงใกล้จบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ